พูดพูดให้ดีนี่ งั้นมาพูดให้ชัดๆว่าลูกกูหนีตามผัว กูควันหัวจะกู เด็ดเดี๋ยวแล้วมึงกูเกี่ยวหูจะเลย มึงพูดให้ชัดว่าลูกกูนี่หนีตามผัว
แล้วลูกมึงหนีตามผัวจริง
อ้าวแล้วหนีตามผัวแล้วมันเดือดร้อนใครขอข้าวสารใครไปหุงวันกี่กิโล ถามหน่อยดิ เศรษฐกิจแย่จะตายยังชอบพูดเรื่องคนอื่นแหม พวกไร่ขิงนี่ก็เหมือนเนี่ย แต่ละราย ชอบกันนักหนาพอรู้ว่าเด็กผู้หญิงคนไหนหนีตามผัวสักคนแล้วไม่นอนแล้วกลางคืนกลางดึก ได้ไม้ไผ่คนละอันเดินลากตามยาวถนน
ทำไม
ก็จะสอยดวงอาทิตย์ให้สว่างเร็วๆจะได้พูดเรื่องคนอื่น
พอพอคนที่นี่ก็ไม่พูด
ไม่อย่ารู้นะ กูรู้ปีนะ นี่เหรอทีนี้ลูกเราตามผัวก็ไม่เดือดร้อนเคย เออจริงคนเราอย่าไปคิดมากมาย ทีนี้ลูกเราถึงตามผัวก็ได้ผัวรวยเว้ย บอกให้รู้เจ้าลูกกูถึงตามผัวก็ได้นายร้อย
แม่มาโม้ลูกเขาได้นายร้อยกูเห็นเขาลือกันแถวบ้านว่าลูกมึงได้กับนายสิบไม่ใช่เหรอ
นายสิบสิบคนแล้วไม่ร้อยนึงเหรอ
พอได้จังนี้ มากูจะกิน ว่า ไอ้ไรวัดคนใจแม่ได้ไม่กินแล้ว นวดออกได้อะไร ปิดจิตแล้ว ก็รอ อีเมานั่นไม่เมา แล้วนี้คือเราโกรหรือเปล่า ว่าว่าเดี๋ยวกูไปยิงจริงอ่ะเหรอ ถ้าไม่เต็งได้ เมียกับโจดีเจแก่ตายอง หัวโตอันไม่จำเก็บหรอกเปล่าว่ามันจอมดู มึงไปแล้วธนุบาลกูหยัดปอม มันต่ำตึกมาต้านแล้ว ป้าป้ากูมาตึงลงรถไม่จะกูจำได้ บ้านกูแต่แรกนั่งกามุงจากกวากมาไปไอ้โตมันจอมกว่าป้ามันจี้ซ้อเลย จี้จ้อร้อยจี้จ้อที่แก๊กไปปักรังไปปักกันรีจอดอ๋อ แม่มจี้จ้อ เออนะ กว่าป้าเนี่ยมันซ้อมอย่างดีเลยบ้านกูไปแล้วทั้ง แล้วเตี้ยไม่โตได้กับเมียกูกว่าป้าว่าเขาตกเบอร์พันเลือบาท เมียกูไอ้โตมันซ้อมกว่าป้ามันในใจเจือนมาต้านนะเหลือด เราปากแดงเปรบเราไปเล่น เมียมึงเออ ว่าประตูรถเครื่องแหวกูกันแล้ว กูเก้ไม่เคยได้กูป้าไปเปลี่ยนยนต์แบบอย่างคราดกูเก้ไม่ได้นี่มือปลาเนี่ย
ไอ้โต้เจอไอ้
เออ
ตกเบอร์ไอ้โต้พอได้เมียมึง
เออ พอกูมาตึงกูมาตั้นกันกว่าน้องตัวเออนะนั่นนั่นก็โยกันแล้วก็โยกันผีไม่ใจเอาเปรียบ ก็โอ้เมียกูติดเดอยู่เซ่เส้นเออเซ่เบิ้ลไอ้โต้ป้อนให้แล้ว
โต้นั่น
เออ
ให้มึง
เออ ตัวตัดปัดลมไปแล้วนู่นเต็มบ้านหมดแล้วห้องโลกูตัวตัดห้องเครื่องห้องเครื่องห้องเครื่อง แลกกันนี่ไต
ไอ้โต้จะไง
เออ
ไป ตกเบอร์นะ
เออ
ตกแต่เลย
เจ้าว่าไอ้เจ้าพอแต่ว่าโต๊ะกล้ามตวน บ่โต๊ะปั่นเจ็ด
ปันเจ็ดเจอ
เออ แต่เล็กลอยเราลอยเป็นเบิ้ล แต่นู่นเจอเตะไว้กูปลูกมังคุดยี่สิบรายเรา
ไอ้โต้นั่น
เออ ตกเบอร์พอได้กับเมียกู
เจ็ดแม่ต้องงั้นมาเจอมั้งไม่เบอร์ เอาแต่นอนกว่าป้ามากวันไร
ไม่รู้แต่ว่าคนเกณฑ์มันเมียกูแล้วจมกันจริงกับน้องตัวอันน่ะเลือด กูมาตึงก็นอนเพราะว่าเอากันอยู่กูก็กูจะกูยุ่ง